สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับสาวโอกับพ่อบ้านอีกคือเก่าพี่น้องจ๋าวันนี้ได้ของแซ่บอีกแล้วพี่น้องจ๋า ตำตีนไก่พี่น้อง อันนี้แกะเองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ฝีมือสาวโอแล้วกับฝีมือพ่อบ้านพี่น้อง
ครับ ซอยกันแกะครับ
ให้เบิ่งด้านนี้พ่อพี่น้องจ๋า อย่าเบิ่งข้างหลัง หมุนอุ้ยปุ้ยมาเด้อ <laughs> มาสาวโอหัวอะไรยะฮะ ยำ แกะบ่เป็น แกะบ่งามพี่น้องจ๋า เห็นบากระได เอาพ่อบ้านข่อยกินโลด
มาเด้อครับเด้อ อัน
ข้าวเหนียวก่อนข่อย เอาบ่ข้าวเหนียว
บ่ครับ มันสิเยิงครับ
สิ
ว่าช่วงนี้เป็นฤดูกาล
สวัสดีปีใหม่พี่น้องจ๋า เห็นบอกข่อยก็ลืมแล้วหนึ่งมื้อแรก จวดจ้าด จวดจ้าด แต่ข่อยบ่ได้จวดแล้วพี่น้อง
แต่กินข้าวหลายมันสิจวดบ่ได้เนาะครับเนาะ ตามสไตล์ของคนมักจวดครับผม
ขอจำนำก่อน เอาเขาห้องทองพี่น้อง ยังหยำ กรุบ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 นะ
ตำเผ็ดนัวดี แซ่บคัก
แซ่บไหม นะ มาเลยพี่น้องกินข้าวบัดนี้
ผักเซเลอรี่พี่น้อง กรอบ
แซ่บ เซเลอรี่ หอมพี่น้อง กรอบ แซ่บดี นี่ก็ตำแซ่บแซ่บ
นัวคัก สัดไป นี่ สองเด้งๆ เลยพี่น้อง
เป็นยังไง เป็นยังไง
แซ่บ
นะ ค่อยนะ เด้งๆ เลยพี่น้องเลย มา
แซ่บกรุบๆ อยู่เลย
กรุบๆ เนี่ย
หน่วยหยังเนาะ สีชมพู บ่แม่นบักยาง
เกิดมาดังหินนี่เหรอ
หวานเลยล่ะพี่น้อง หวาน
แซ่บตัวละ เขาห้องทองพี่น้อง ให้มันแซ่บมาก จำเป๊ะเลย
โอ้ ตำแห้งหลาย สวยสิหัวดอก โอ้ เสียงกวดบ่สั่น จนหัวสั่น
แยมบอกเขาเหนือขนัง
โอ้ แซ่บอีหลี
ถ้าแซ่บแท้บ่แซ่บแท้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพ่อบ้านเขากินเด้อ อันนี้คือแซ่บแท้
เหมือนเจ้าใส่อันน้ำปูคือหยัง
เออ น้ำปู
แล้วมันนัวแหมพี่น้อง
นัวมันหอมใช่ไหม
นัวหอมแบบเข้าปากปุ๊บเนี่ย เลยแซ่บ
ใส่น้ำปูไปนำพี่น้อง แซ่บ กรอบ อันนี้ฝีมือพ่อบ้านพี่น้อง เบิ่งสภาพ
อันที่ให้ก็ว่าของข่อยเบิดแล้วเจ้า
มาจ้ะ
หอม หวานดีตัวพี่น้อง
มันคือหูดังบ่
ถึงมันบ่แห้ง เป็นหวานๆ
มื้อนี้มานั่งกินในเฮือนพี่น้องเอ้ย ข้างนอกมีแต่เสียงเพลง แต่หน้าและหลังอยู่
โอ้ย เผ็ดตัวละบัดนี้ น้ำตาแตก
เผ็ดหยำอันนี้ ก็กินขอลงไป ไม่ได้เผ็ดเผ็ด จำเปกันก่อน ชิมหน่อยเหรอ
ระวัง
อ๋อ คือหูดัง คือหูดัง
เผ็ดตัวเพิ่นมันบ่เป็นหยัง
คือหูดัง
ซัดเอาบักสามสี่คำพี่น้อง
อ๋อ
โอ้ย น้ำตาข่อยยังแตกเนาะ เจ้าว่า
อ๋อ สุดยอด อุ้ย ขึ้นหัวหลังพี่น้องเอ้ย แต่ฮู้อยู่แล้วมันสิขึ้นหัวหลัง แต่พ่อบ้านเพิ่นบอกว่า มันบ่เป็นหยัง มันหวาน มันหวาน เพิ่นว่า ก็เลยลองเบิ่งว่าซั่น ว้า สุดยอด กรอบแฮง
เบิดแล้ววะ เอ้า เจ้าเอาหนึ่งตอน ข้อยเอาสอง
ไปแบ่งสัดแบ่งส่วนเอาเลย
แม่น พี่น้อง แซ่บอีหลี นี่ เต็มคำอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ ข้อยอยากให้เจ้าบีบบักนาวใส่ให้ข้อยได้บ่
เอ้ย
แบบให้มันซีดจักหน่อยนะพี่น้อง ยำ
ข้อยก็สิยำคือกันไปนะ
เป็นหยังก็เฮ็ดนำ
ยำ